แล้วนะ หนาวดีป้าย นี่ครับดูความ professional ความเป็นโอ้โห โอ้โหเป็นคนละเอียดอ่อนห้ามมีฝุ่นต้องติดให้ตรงเป๊ะ วันนี้ครับอยู่กับ The Protector Billkin ดูว่าเขาจะทำได้หรือไม่คนดูทางบ้านนะครับตอบผ่านทาง Facebook เอาเวลาที่ใกล้เคียงที่สุด5คนนะครับตอนนี้เวลาเดินแล้วนะครับ โอ้โหนี่เขาเปิดร้านได้แล้วเนี่ยถ้าทำขนาดนี้ เดี๋ยวพี่ต่อเครื่องพี่ด้วยนะ
ได้ได้พี่
<laughs> โอ้ยังจะเช็ดอยู่นะฮะเช็ดไปนาทีนึงแล้วนะฮะเช็ดถูๆอยู่นะฮะ นี่ แล้วแปะต้องเต้นไงต้องเต้นไง <laughs> นี่ ยังสนุกยังสนุกเดี๋ยวก่อน ยังไม่ถึงเวลาแปะ ต้องเอาให้ตรงนะ เฮ้ยโอ้โหดู เขานิ่งมากเขามีสมาธิมากเขาแบบละเอียดมากเขาไม่ตื่นเต้นเลยตอนนี้เวลาเหลืออีก โอ้โหเหลืออีกตั้ง2 นาทีตายแล้วทำได้อยู่แล้วเฮ้ยบิวกิ้นมันมีรอยนิ้วอ่ะ
มันอยู่ข้างนอกพี่เดี๋ยวเช็ดให้จริง
เอาแล้ว ลอง บิวกิ้นเพลงใหม่นี่ลองยากไหม
สบายมาก
ลอง เคยติดฟิล์มให้พีพีป่ะ
เราเอาจริงเลยว่า
เอาจริง
หลายทีเลย
อ๋อทำไมพีพีเขาทำเสียบ่อยเหรอ
อ้าวพี่ก็รู้ดิเนี่ย
เออ เฮ้ยคุณ อย่างนี้เลยเหรอ
นี่ไงเราก็ปล่อยมันไหลไป
ทำไมใจคุณนิ่งจัง